มาทำความรู้จักหมอศรใน หกสิบ วินาทีกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมอศรนะคะ ชื่อจริงนะคะ แพทย์หญิงปภัสสร ลิ้มสุวรรณค่ะ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งประจำโรงพยาบาล The Art ค่ะ ความสวยงามเนี่ยเป็นเรื่องขององค์ประกอบทั้งทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรื่องของความพึงพอใจค่ะ ซึ่งความงามนะคะไม่ได้มีกฎตายตัวว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะคะ หมอเนี่ยเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยหมอทำได้ทั้งการรักษาโรคแล้วก็การเสริมสวยเนาะได้ทั้งสองอย่างเลย เพียงแต่ว่าการรักษาโรคเนี่ยเรารักษาทางกาย แต่ว่าการเสริมความงามเนี่ยมันเป็นการรักษาทางใจ เออจริงๆเล่นหลายอย่าง แต่ว่าที่ชอบเลยก็คือเป็นวอลเลย์บอลกับแบดมินตัน ค่อยๆรักเธอทีละน้อย ตกหลุมรักเธอช้าๆ ค่อยๆมีเธอเข้ามาเติมสิ่งที่เคยหายไป จริงๆก็ชอบชงชาเขียวค่ะ ชงมัทฉะ
อุ้ยเป็นสายมัทฉะ
อืม ใช่ เราต้องการคาเฟอีน <laughs> ถ้าบอกว่าหมอศรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอ๊ะ หมอศรก็แบบนึกว่าเป็นผู้ชายอะไรอย่างงี้ จริงๆก็แบบชื่อเล่นจริงๆชื่อลูกศร